ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกล้งน้องกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเรามีน้ำยาอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการอ่ะดื่มน้ำยาก่อน รู้สึกว่าผมได้ลงมอดไปนะครับ วันนี้เราโมลงมอดก็ซิล่ามาแกล้งน้องนะครับ ทุกคน มอดก็ซิล่าก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน ซึ่งน้องเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมจะทำการแกล้งน้องใส่ก็ซิล่าลงไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ไคจูก็ซิล่าด้วย โอเคนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
อ๋อน้องเปิดคลิปพอดีเลย
ตอนนี้เรากำลังหาไอ้นี่อยู่นะคะ
หาต้นไม้ดิ ตีหน่อยไหม
โอ้ย อย่าตีนะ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 ไม่บอกบอก
เฮ้ เออเราแอบโยนชุดเกราะไปดีกว่า ชุดเกราะทอง แอบโยนไป น้องไม่รู้ว่ะ น้องเดินกลับมาที่เดิมมา จะฆ่าหมูยังไงเราก็ไม่รู้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ <laughs> อืมทำการเอาอะไรมาดี เดี๋ยวเราจะทำการเอา
เฮ้ย เกาะทอง
ทหารเอพิกมาดีกว่านะครับทุกคน
คนตอนนี้เราเจอ
ใครไม่รู้จักเอพิกนี่ก็เป็น
เกาะทองนะคะทุกคน
ทหารในก็ซิล่าปะทะคองนะครับ ไม่ใช่ทหารสิ เออ ก็ทหารแหละ เอพิกโซเดอร์ เป็นสถาบันที่ผลิตเมกาซิล่ามานะครับ
โอ้ตอนนั้นเราเจอตอนนี้เราเจอหมู่บ้านนะคะ
อืม ทำการวางเอพิกโซเดอร์ เฮ้
เก็บในบ้านก่อน
น้องเขาไม่รู้นะทุกคนว่าผมลงวัดอะไรไว้ น้องเขาก็เอาชีวิตธรรมดา
ตอนนี้เราได้อ่า
เดี๋ยวเราทีพีไปหาน้อง
เรามาเจอที่ไหนกันนะคะทุกคนนั่นไงได้เจอหมู่บ้านเราวิ่งหนีก่อนนะ
โอเคเราทีพีไปหาน้องเลย เดี๋ยวผมเบาเสียงน้องหน่อยดีกว่า เบาเสียงน้องหน่อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เจ็บ
เราเอาสกอร์คอลเลอร์มา เออสกอร์คอลเลอร์
ทุกคนช่วยด้วยนะคะ
สกอร์คอลเลอร์ สกอร์คอลเลอร์อยู่ไหน
เฮ้ย ตัวอะไรอะนะ
สกอร์คอลเลอร์อยู่ไหนวะ
ตัวอะไรอะตายแล้วเราต้องหนีไปก่อนนะคะทุกคนตายแล้ว
สกอร์คอลเลอร์อยู่ไหนวะทุกคน
เราจะตายไหมคะทุกคนเราตายแน่ๆเลยนะคะทุกคนเออ
น้องอยู่ไหนวะเนี่ย น้องอยู่ในหมู่บ้านงั้นเหรอ ได้สิ โอเคครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ถือละ ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันมันอาจจะแหลกนิดนึงนะทุกคน
เยี่ยม เยี่ยม
เราวางบนหลังคา นี่ เออ ยังไม่รู้ว่าดี
อืม ตัวอะไร ตัวอะไรกันนะ
เฮ้ มันคือสกอลคัลเลอร์จาก เอ่อ สองพันสิบเจ็ด นะครับทุกคน เป็นก็ซิล่าปะทะ เอ้ย ก็เอ้ย คองสกอร์ไอแลนด์นะ ก็จะคองสกอร์ไอแลนด์นะครับ
ทุกคนเราต้องขุดหินออกไปจากตรงนี้นะคะทุกคน
รู้สึกว่าเสียงสัมภาษณ์น้องนี่ก็ เดี๋ยวเราตัวของหัววันนี้ดีกว่าทุกคน ไม่ได้การแล้ว
ไปแล้ว
น้องไปแล้วงั้นเหรอได้
จะรออะไรล่ะรีบไปเซลเจ็บ
แหลกมากเลยนะทุกคน อืม
อา หายา อันนี้เราโดนลุมอยู่นะคะทุกคน
อืม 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 เอาเลย เอาเลย เอาเลยลูกน้อง เอาเลยลูกน้อง เอาเลย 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 เยี่ยมเลย
นะ เราเข้ามาแอบนะ
น้องเข้ามาแอบกันเหรอ เอาตัวโหดกว่านี้ละ เอาสกอลเดวิลไปเลย สกอลเดวิลใครไม่รู้จักก็มันเป็นหัวหน้าของ
ว้า ทุกคนเราตาย
สกอลคอลเลอร์นะ แล้วมันก็แล้วน้องก็ตาย ทีพีไปหาน้องก่อน
ไม่รู้ เยี่ยมแล้วเจอมาแล้วทุกคนรอดีสิจะรออะไร
โอเคน้องอยู่นี่ เอาน้อง น้อง skin bug
โอ้ นี่
สกอลเดวิล
เข้าหนีหนีเข้าไปในบ้านก่อนนะคะทุกคน
โอ้น้องน้อง
ตอนนี้เราจะตายแล้ว
สกอลเดวิลเลย เฮ้ทุกคนสกอลเดวิลเป็นไง ลดเสียงลงหน่อยนะ โอเคครับ เหลือปานกลางนี่แหละ มันกัดกันเหรอ อ๋อไม่ใช่หายเอพิก เอพิกยิง เดี๋ยวเราทำผีหลอกกัน ผีหลอก ผีหลอก ผี ผีกล่อง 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 โอเคครับทุกคน น้องหนีไปแล้วว่ะ น้องหนีไปแล้ว น้องหนีไปไหนวะเนี่ย
อ้ายรออะไรดีสิ เราเจอมันนะคะ
ตะโกนอย่างดังไง
มันอยู่ใกล้เรา มันจะตายไหม
อันนี้ผมโหลด texture pack อย่างอื่นมานะ
เราจะตายไหม
เป็น texture pack คือมุติพิกเซลครับนะทุกคน
เราอยู่แอบอยู่ในบ้านนี้ก่อนนะทุกคน
เฮ้ยน้องไปไหนวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับทุกคน น้องโยนอะไรอ่ะ เราจะทำการหาน้องนะอันนี้ไง
คน
อือหือ
เอานะเอ้ย เฮ้ยไข่ ไข่ลอยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนจับครับ
ไม่รู้วันนี้พี่เรามาแกล้งหรือเปล่า
เออมีการพูดด้วยว่าพี่นนท์มาแกล้งหรือเปล่า
น่าจะมา
อืมสกอร์ไททันไททันกับสกอร์คอลเลอร์
คนช่วยคำนี้
สกอร์คอลเลอร์น้อง เดี๋ยวตัวสุดท้ายเอา combo เลยละกันนะ
หนีเลยครับ
เราจะทำการวางเอฟเฟกต์แล้วก็จะเฉลยนะครับว่า
จะรออะไร
เราคือ เราเราคือนนท์นะครับ เรา พี่พี่เองอะไรอย่างนั้นน่ะ เอานิ้วมา เหลือหนึ่งนาทีละโอเค ไปหาน้องเลย น้องอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวขอปรับก่อน ครับ เอฟเฟกต์ โอเค อินวิ ซิตี้
ต้องเก็บดินมาอุดตรงนี้นะครับทุกคน
โอเคนะครับทุกคน
ไม่รู้เราเจอตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวมาก
เดี๋ยวเราไปหาน้องก่อน น้องอยู่ไหนอะ น้องอยู่ไหนวะ น้องไปไหนวะ โอเคนะทุกคนทีวีไปหาน้องก่อน โอเค น้องน้องอยู่ไหนเนี่ย น้องอยู่ถ้ำเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรเตะ
ยิงเลย
ทุกคน กำลังจะรอ
โอ้โห ละมุนมากเลยนะคุณ ดีจังมากเลย อ่ะ รถอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เราต้องหายไปไหนหาแล้ว
เราตีเนาะตีไปแล้วก็ยังไม่ เสถียรเลย เสถียรนะ ยังไม่เสถียรเลย ขึ้นมารีบขึ้นมาก่อน แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ มาทำในเซิร์ฟพี่นนท์เนี่ย
เออ
เข้ามาทำเข้ามาทำอะไรในเซิร์ฟพี่นนท์
แล้วเข้ามานี่ มาแล้วทำไมเราทีว่า
เอาชีวิตรอดวะ
พี่นนท์แกล้งหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้ง
แกล้งหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้ง
นั่นไงบอกแล้ว อีเลยสละสไลสละสไล ปาลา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 
ลาก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวเรายินดีกับเจ้าไปยิน
แต่เราแกล้งนอนนะ
ไลค์กดแชร์กด sub กดเอ้ยไม่ใช่ bye bye นะครับทุกคนเอ้ยมัน lag จังเลยวะ
เอาไปให้หมด